ดวงปีกำลังสิพาลุงปีเตอร์ไปหาน้องมุดานะครับ นี่น่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมเนาะ โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ หัวหน้า นักเรียนวัยรุ่น ออกมาหาเลาะซื้อเครื่องก่อนที่จะเข้าไปโรงเรียน ความหัวไปเลย ยอดขนาด เอายิ้มให้เบิ่งเนี่ย ใส่แข้วคือกันกับลุงปีเตอร์เลย
คือบ่เจาะกับตัวตายนี่ซะ
แต่ละคนตาหักครับตาหักตาหักนะเอากดไว้กดไว้ให้เจ้าสิได้เบิ่งเจ้าของแล้วก็ไปเบิ่งว่างามส่ำใด ตาหักส่ำใดตาแพงส่ำใดนี่ฮะขึ้นห้อง เดี๋ยวย่างไปส่งเราก่อนน้องเบบี้อยู่มหกนี่อายุจักปี
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดล่ะ
เลย
อ๋อเจ้ามีผู้บ่าวหรือเปล่า
ยังมีแล้ว
มีหรือยังบ่มี
ยัง
ยังบ่มี
ยังมี
โสดว่ะ
ขี้ร้ายอุ้ยให้มัก
โอ้ยสิไล่ไม่ให้มักมาสั่นพบกันแล้วครับพี่น้องครับสองเสี่ยวเพิ่นน้องปี
โดย
ตกลงเราจะกินบักโม่บ่ข้าวเที่ยงนี่
แม่นกินหมูเอา
กินบักโม่กินบักโม่น้องมูดาเนาะ
มันมัน อากาศร้อนนี่ซะเราต้องกินหมูเอา
อากาศร้อนเอาปาดปาดปาดมุกดา
โดย
ตอนนี้ยังโสดอยู่ปะ
โสด
โสดคือเก่า
โดย
มักอยู่บ่คนไทย
มัก
มักบ่
โดย
เอาง่ายๆว่าคนที่ติดต่อเข้ามาหาเราก็ย้านย้านได้เราว่าเราย้านเจ้าบ่มักเราเราว่าหาถนนเส้นนี้ครับเป็นถนนหลักสองเนาะครับเนาะถนนหลักสองเดี๋ยวจะขึ้นไปหลักสองนี่ละตลาดหลักสองแต่ว่าดวงปีกำลังสิพาลุงปีเตอร์ไปหาน้องมูดานะครับห้านค้าก็หลายเด้อครับเด้อห้านค้าขึ้นมาหลายเลยครับถนนเส้นนี้ก็แล้วก็เริ่มเฮ็ดถนนเฮ็ดอีหยังใหม่เนาะเฮ็ดทางใหม่มีการปูกระเบื้องกระเบื้องเด้บัดนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดก็สิงามขึ้นหลายแล้วบัดนี้ขึ้นไปนี่ก็สิเป็นวงเวียนนะครับเป็นวงเวียนหลักสามเนาะว่าแล้วปีเตอร์สิไปแวะเติมน้ำมันซะก่อนอันนี้เป็นตลาดหลักสองนะครับนี่เลี้ยวเข้าไปนี่ตลาดหลักสองนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เข้าไปนะครับยังไม่ได้ไปหาน้องเทพเดี๋ยวคลิปนี้นะครับลุงปีเตอร์สิไปหาน้องมูดาก่อนเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นขายเครื่องอยู่เติมน้ำมันก่อนครับพี่น้องดวงปีไปเซ้ยฮอดบ่สนอ้ายเลยดวงปีก็ได้เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนว้าวคนมาเติมน้ำมันหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นหยังคนคือมาเติมน้ำมันหลายแท้มื้อนี้เออน้ำมันสิขึ้นราคาบ่คนคือมาหลายแท้มื้อนี้มันก็รถขนของพี่น้องเอ้ยคนขนของเมื่อพู้นทำบักหลายนี่กำลังเติมน้ำมันอยู่แวะมาเติมน้ำมันกันครับตอนนี้ใส่น้อโดยอัธยาศัยดีครับอืมน้ำอารมณ์ น้ำมันก็มีสองประเภทนะครับเด้อ มีกาซวนกับแอดซังเนาะ กาซวนก็สิเป็นน้ำมันดีเซลนะครับบ้านเรา ส่วนแอดซังก็สิเป็นเบนซินเนาะ ให้มันเติม เติมแอดซังคือกัน รถเพิ่นเป็นน้ำมันเบนซิน หน้าจอก็แล่นจิ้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 นเลยพี่น้องเอ้ย จำนวนกีบทั้งเทิงนะครับเนาะ ทางใต้เป็นจำนวนลิตรนะครับ ทั้งหมด แสนกีบนะครับ แสนกีบ สี่ ลิตรกว่านะครับ สบายดีอ้าย เติมซาวพันครับพ่อ นะครับ อันนี้เป็นแอดซังเนาะ แอดซังซาวพันพี่น้อง พนักงานเติมรูปหล่อนะครับ แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าเลาจักเทื่อดอก เพิ่นใส่แต่อีโม่งตลอดเลย <laughs> เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว ไปกันแล้วครับบัดนี้ ออกจากปั๊มน้ำมันนะครับเด้อ ไป นี่เป็นแยกหลักสี่เนาะ คันเลี้ยวขวานี่ก็ เลี้ยวขวาไฟแดงนี่ไปบขสนะครับ คันเลี้ยวซ้ายนี่ไป สะพานแหละครับพุ่นละ ไปเมืองอื่นๆพุ่นละครับพี่น้อง อันนี้มาเป็นแยกวัดใจไฟบ่มีครับช่วงนี้ ลงไปนี่ครับ บ้านดวงปีเขาลงไปนี่เบิ่งวิวสวยๆเลยครับพี่น้อง วิวภูเขางามขนาดเลยครับพุ่นน่ะอ๋อโถ สุดยอดเลยครับ เอาง่ายๆว่าถ้าผู้ใดมาเที่ยวนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เช่ารถจักรเนาะ ก็สิเห็น จุดต่างๆนะครับ สวยงามครับพี่น้อง นี่ นะ แล้วก็ได้ชมวิว ตลอดเส้นทางนะครับ เส้นทางนี้นี่ พี่น้องสามารถได้เบิ่งวิวไปนำ งามๆเลยล่ะครับ บ่ผิดหวังก็แล้วกันนะครับเนาะ เดินทางมาเส้นนี้นะ อันนี้ก็บักโม่คือกันพี่น้อง อืม จุดขายบักโม่คือกัน ที่เลาะมาไกลเติบ มีเฮือนแบบ หลังใหญ่ๆแต่ว่าสร้างยังบ่แล้วก็มี นี่น่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมเนาะ โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ หัวหน้า อืม มีนักเรียนอยู่ข้างในพุ่นหลายเลยครับ เป็นร้อยกว่าคน อือ นักเรียนวัยรุ่น ออกมาหาเลาะซื้อเครื่อง ก่อนที่สิเข้าไปโรงเรียน อือ คว่ำหัวไปเลย ยอดขนาด ฮึ ดวงปีจอดแล้วเว้ย ดวงปีจอดแล้ว
ยังบ่ทันมาเดะ
ยังบ่ทันมา
เรายังอยู่เรือน
ผู้ใด
แม่นอยู่
ไผมาหาไผนี่
หามุกดา
มุกดา
แม่น
โอ้ มาหาสาวมุกดาพี่น้อง
โทรหา
อืม
โทรหาแล้วก่อน
เอายิ้มให้เบิ่งแหน่ ใส่แข้วคือกันกับลุงปีเตอร์เลย
คือบ่เจาะกับตัวตายนี่ซะ
ใส่ใส่ยิงแข้วยิงแข้ว
มันยิงกันได้
ยิง
มันบ่คือ
บ่คือ <laughs> โอ้ยน้องก็ได้เนาะ แต่ละคนตาฮักครับตาฮักตาฮักนะ เอากดไว้กดไว้ให้เจ้าสิได้เบิ่งเจ้าของแล้วก็ไปเบิ่งว่า งามส่ำใด ตาฮักส่ำใด ตาแพงส่ำใด นี่
จะรู้เมียเก่งสำใดครบ
ลืมแล้วชื่อเจ้าฮะ ขวัญตาบ่แม่นเนาะขวัญตาผู้ใดเนาะ
พุทธิดา
เทพธิดา
เอิ้นโบก็ได้
เอิ้นโบก็ได้ นี่บ่แม่นเอิ้นดาวก็ได้นะครับ เอิ้นโบก็ได้นะครับ เจออยู่กับน้องๆนะครับ น้องเบบี้นะ แล้วก็น้องๆ มักหลาย มักเลาหลายพุ่น อือ มักเลาหลาย
เฮ้ยกดไลค์กดแชร์เลย
กดไลค์กดแชร์เด้อกดไลค์กดแชร์เด้อ เออน้องๆนักเรียนมัธยมสมบูรณ์ หัวหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงปีเตอร์นำเด้อเห็นว่าก็ได้ อีบ๊ายบายละนะครับ ฮะ ขึ้นห้อง เดี๋ยวย่างไปส่งเราก่อน เราสิไปไสน้องเบบี้ ลืมถามเรา เราอยู่มมหก น้องเบบี้ อยู่มหกนี่อายุจักปี
เจ็ด
สิบเจ็ดล่ะ
เลย
อืมเจ้ามีผู้บ่าวแล้วบ่
คนเตี้ยอีซื่อ
ฮะ
ยังมีแล้ว
มีหรือยังบ่มี
ยัง
ยังบ่มี
ยังบ่มี
โสดว่ะ
ขี้ร้ายบ่มีให้มัก
โอ้ยขี้ร้ายมีไผมักว่าซั่นอืมปีนหัวความไปแล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับ ทางวิธีการเข้าโรงเรียนเพิ่น
ทางหน้าก็มี
อ่า ไปแล้ว
ขอบใจเด้อขนมครก
โดย บ๊ายบาย
ขอบใจ
ผู้บ่าวส่ำน้อย ผู้บ่าวส่ำน้อย มาซื้อบักม่วง ว้าย ทำไมเป็นอย่างนั้น พบกันแล้วครับพี่น้องครับ สองเสี่ยวเพิ่น ดวงปี ดีปวงครับนี่ ดวงปี
โดย
ตกลงเราสิกินบักโม่บ่ข้าวเที่ยงนี่
แม่นกินหมูเอา
กินบักโม่ กินบักโม่น้องมุดาเนาะ
มันมัน อากาศร้อนนี่ซะเราต้องกินหมูเอา
อากาศร้อนเอาปาดปาดปาด ปาดบักโม่มาเฮา กินเบิดเบิดนี่ละเมื่อล่ะเฮานะ นี่ครับบักโมพี่น้อง บักโมน้องมุกดาเด้อครับเด้อ โอ้แดงขนาดครับแดงใจวาย นอกจากสิขายโทรศัพท์เก่งแล้วนะครับ เป็น พี อาร์ โทรศัพท์ยี่ห้อหยังก่อนนะ
ตัวนี้ vivo
vivo บะอืมอันนี้บักโมครับบ่แม่น
แม่น
vivo เด้อครับอันนี้บักโม แดงใจวายครับพี่น้องนี่ บักโมน้องมุกดาเด้อครับ มีผู้บ่าวผู้หนึ่งสนใจเจ้าขนาดจักสิแม่นมุกดาเดียวกันหรือบ่ นะ เดี๋ยวเราเบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิเราก็สิตอบมาแล้วว่า
โอ้งามอ่ะ
มุกดาผู้นี้ล่ะครับหรือว่าบ่แม่นคนนี้เด้อครับนะเพราะว่า อ้ายถ่ายไว้หาสองมุกดา มุกดาคือกัน เออจักสิแม่นคนนี้หรือบ่นะครับให้เจ้าเขามาตอบในคอมเมนต์ก็แล้วกันเด้ออ้ายเอ้ย ข้อยมาหาเลาแล้ว มุกดา
โดย
ตอนนี้ยังโสดอยู่บ่
โสด
โสดคือเก่า
โดย
มักอยู่บ่คนไทย
มัก
มักบ่
โดย
เว้าง่ายๆว่าคนที่ติดต่อเข้ามาหาเลาก็ย้านย้านเดะเลาว่า เลาย้านเจ้าบ่มักเลาเลาว่าหั้น
โดย
อายุเลาสามสิบสามปี เจ้าจักปีล่ะ
ซาว
ซาวปี
แม่น
เลาสามสิบสามปีแล้วเดะเป็นชาวไร่ชาวสวนขยันขันแข็งมีผักมาเลยครับพี่น้องครับบักโมปาดล่ะเรียบร้อย นี่เฮ็ดจั่งใดกินบัดนี้แฮ่นเอาบ่
ปาดเอานะล่ะอืม
นึกว่าสิให้อ้ายแฮ่นเอา นี่พี่น้อง กินแบบธรรมชาติเลยเราบ่ยากครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ ตอนนี้เหือลุงปีเตอร์ย่อยยั่งนะพี่น้องเอ้ยร้อนขนาด
อากาศร้อน
เออ แอร์เราก็เย็นเย็นครับแอร์เราอยู่ในห้องแอร์ครับนี่
ยุงบ่เด้อ
พากันอยู่ในห้องแอร์ นี่กินก่อนแล้วครับพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
หวาน
เอาคุยต่อคุยต่อ อ้ายน่ะเลาเป็นชาวไร่ชาวนาเลาเลาเป็นชาวไร่อืมชาวไร่บ่แม่นชาวนา เว้าง่ายๆว่าชาวไร่ก็คือพวก เฮ็ดสวนหั้นนะ
โดย
เป็นสวนแต่ว่าบ่รู้ว่าเฮ็ดสวนหยังยังบ่ทันได้ได้รายละเอียดแต่ว่าเลาส่งมาให้อ้ายแล้วล่ะแต่ว่าอ้ายยังบ่เห็นข้อมูลเลา เลาส่งข้อมูลเลามาได้ว่าเลาอายุเท่าใดชื่อหยังอิหยังแบบใดหั้นนะหน้าตาจั่งใดเลาว่าเลาส่งมาแล้วแต่ว่าอ้ายยังบ่เห็นจักเลาส่งไปทางใด เออช่วยติดต่อน้องมุกดาให้ผมแหน่เลาว่า คันเลาสนใจอีหลีเลามักอีหลีผมสิมาหาเลาผมสิตัดสินใจมาเลยว่าซั้นเลาว่าหั้น เออเจ้าว่าจั่งใดเอ้า
มาหาโลด
มาหาโลดบ่โอ้
โดย
เอ้า คันเลาคันเลาจริงใจหรือว่าเลาจริงจังอีหลีเลามา เดี๋ยวลุงปีเตอร์สิพาเลามาเด้อ
โอ้ล้ม
โดย
เออให้ปีเตอร์สิพาเลามาหาเจ้าเด้อ
โดย
เออเจ้าก็อยู่ในท่าแขกอยู่แหล้วเนาะบ่ได้ไปไสอยู่แล้วมาโลดเนาะแม่นบ่
แม่น แม่น
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
มาเห็นแล้วมักบ่มักก็เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
โดย
อืมบ่ได้ติบ่ได้ว่าเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออเราเองก็ยินดีอยู่แล้ว
แม่น
นั่นเอ้าน้องเราใจดี โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียงอะนะโอ้สาวน้อยเฮาโอ้โหมามากินมังโม่ก่อนไว้ไว้เข้ามากินมังโม่ก่อน เร็ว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 เข้ามากินมังโม่ต้องกันซะก่อนเอากินมังโม่ไหมนี่ส่งมอบบักโม่ครับโดยน้องดวงปีของเรา
อันนี้เอาไหม
มามามากินมังโม่ซะก่อน
เออผู้นั้นได้ถามบ่มาเอาบ่
เอากินให้เบิ่งนะ กัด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 
วิ
หมู่เพิ่น
ใจ
เอากิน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 แฮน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 ว้าอีกสวยเขาเด็กน้อยก็ได้แต่ว่ามักมักน้องๆเพิ่นครับมีแต่ผู้ผมยาวๆเด้อครับพู้นนะผมตกทางหลังเลยครับพี่น้องเอ้ยสาวลาวนี่สิงามตรงมีเสน่ห์ตรงเส้นผมเพิ่นนี่แหละเพิ่นสิไว้ผมยาวไว้ผมเปียนะครับมีรักยิ้มนะครับแล้วก็อ่ามีมิตรสัมพันธ์ที่ดีนะมีมนุษยสัมพันธ์นะครับหรือว่ามีไมตรีที่ดีเนาะครับเนาะ
บ่มีว่ะเอาไปไหมบ่มา
ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดนะครับ เอามามานั่งกินน้ำกันนี่ว่าง่ายๆว่าสองเสี่ยวนี่โสดทั้งสองครับยังบ่มีแฟน
แม่น
โสดทั้งสองทั้งมุกดาทั้งดวงปีโสดสาวโสดว่าง่ายว่าจักสิเอาหรือบ่ผัวก็ได้นะยังคิดบ่ออกอยู่ว่าซั่นโอ้ย
ยังบ่อยากได้เลย
ยังบ่ทันได้อยากได้อีกนะครับแต่ว่ามุกดานี่เปิดใจแล้วเนาะ
แม่น
พร้อมที่สิมีแล้ว
แม่น
เพราะว่าเศร้าปลายแล้วแม่นบ่เศร้าเท่าใด
ซาวปีเต็ม
เศร้าปีเต็มพอดีพี่น้องเอ้ยสามารถเป็นอ่าภรรยาที่ดีได้แล้วนะครับส่วนสองสามคนนั้นยังบ่ทันได้เปลี่ยนดอกพี่น้องเอ้ยยังหัวอีกหัวออยอยู่ถ่ายยักสองสามปีพอละอืมหากันได้สิบเอ็ดสิบสองปีวะท่าเจ้าสิบสามฮะสิบสองปีหากันสิบสองปีสาวน้อยเฮาดวงปีก็เศร้าเอ็ดเนาะ
นี่
เศร้าเอ็ดล่ะมีเศร้าปีเอ้าเปิดเปิดใจแล้วก็ฟ้าวมาซะอย่าอยู่โดนนะถ้าเจ้าถ้าเจ้าโดนทิมไม่โดนก็นับมือกับเท่าไปเรื่อยแล้วอืมเผลอๆสิมีผู้บ่าวไปเลยเนาะอืมเพราะว่าเปิดใจแล้วเด้
บ่มีดอก
ถ้าเว้าไทยอยู่เนาะ
อืม
<laughs> ถ้าบ่าวไทยมาอยู่
นี่เอาเว้าปานนี้แหละให้ฟ้าวมาโลดนะครับอย่ารีรออย่าอ้อแอขอให้ได้พบความฮักที่สมบูรณ์แบบเด้อดวงปีกำลังตั้งซ่องครับพี่น้องครับเพิ่นกำลังตั้งซ่อง YouTube เพิ่น
กำลังตั้งใจ
พอดีว่าลุงปีเตอร์สิให้น้องดวงปีเปิดช่อง YouTube นำเอาซะละครับพี่น้องครับเดี๋ยวลุงปีเตอร์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคลิปนี้น้องน้องมุกดานะครับน้องดวงปีแล้วก็ทีมงานเฮาครับขออนุญาตลาไปซะก่อนครับไว้พ้อกันวิดีโอหน้าด้วยครับเด้อสำหรับวันนี้ครับอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวสุขสบายดีสุขสุขคนครับปะโลงโปงเปงช่วยไหม